ค่ะ การเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชน ท่านได้รับประโยชน์และผลตอบแทนจะทำให้ชีวิตท่านดีดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นค่ะ
เป็นค่ะ
เป็นครับเป็น
เป็นครับ
อยากมีเงินเยอะๆเอาสักสองหมื่นสองหมื่นก็โอเคค่ะ
หลังเกษียณเหรอก็ไม่น่าจะต้องต่ำกว่าสองหมื่น
ที่เคยเคยคิดไว้อยู่ประมาณสามหมื่นห้า
เอ่อคิดว่าน่าจะประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
หมื่นห้าค่ะ
สองถึงสามหมื่นนะคะ
ประมาณสองถึงสามหมื่นค่ะ
ประมาณรวมเงินเฟ้อด้วยอยู่ประมาณน่าจะอยู่หกถึงเจ็ดหมื่นครับ
ก็ถ้าฟุ่มเฟือยมากก็น่าจะหลักแสนครับ
ขายของค่ะ ขายยำอะไรที่ถนัดอะค่ะ
หลังเกษียณเนี่ยก็มีแนวคิดแล้วว่าจะกลับไปทำไร่ทำสวนทำนา นะครับจะไปทำเศรษฐกิจพอเพียง
ก็มีสะสมกับสหกรณ์ออมทรัพย์ แล้วก็เป็นสมาชิกกบข แล้วก็มีทำประกันชีวิตค่ะ แล้วก็ลงทุนในสินทรัพย์
ออมกับสหกรณ์ออมทรัพย์ แล้วก็บัญชีส่วนตัว แล้วก็ลงทุนค่ะ
ก็เราก็ต้องออมไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ แล้วก็ ใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงปลูกพืชผักอะไรกินเนี้ยนะคะ ก็จะได้ประหยัดรายจ่ายไปในส่วนตรงนี้นะคะ
เออปลูกพืชปลูกผักอยู่แบบพอเพียงรักสงบ
อย่างแรกก็ต้องออมครับ แบ่งใช้นะครับ แล้วก็หาลงทุนเพิ่ม เพื่อให้มี passive income เข้ามานะครับผมประมาณนี้ครับ
ก็ต้องลงทุนครับกับกองทุนต่างๆครับผมแล้วก็ อาจจะมี เก็บออมบางส่วนครับในส่วนที่ได้มาครับผม ก็ยังมีที่บ้านที่คอย support เราอยู่ครับ
การวางแผนทางการเงินอย่างง่ายๆ ก่อนวัยเกษียณอายุราชการนะคะเขาจะมีเครื่องมือนะคะในเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางการเงินนะคะเขาจะเรียกว่าพีระมิดนะคะทางการเงินนะคะ มันมีในเรื่องของการบริหารการจัดการเรื่องรายรับรายจ่ายนะคะ การบริหารความเสี่ยงนะคะ การ ออมเงินและการลงทุน และสุดท้ายคือ จะสร้างความมั่นคง ค่ะสำหรับสมการของการใช้จ่ายเงินนะคะเราจะต้องการเงินไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการใช้จ่ายเงินในชีวิตประจำวันนะคะ ชำระหนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการชำระหนี้ต้องเป็นหนี้ที่เป็นทรัพย์สินนะคะในตัวที่ทรัพย์สินที่จะเป็นอะไรที่งอกเงยขึ้นมานะคะ ที่เหลือก็จะเป็นการลงทุน สิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนเราลงทุนในอะไรบ้างคะเราจะลงทุนในเรื่องของ กองทุนกบขนะคะลงทุนในเรื่องของเงินสักออมในสหกรณ์นะคะสุดท้ายในเรื่องของการออมออมนะคะออม สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสมการชีวิตตรงนี้จะทำให้ท่านได้มีเขาเรียกว่ามีวินัยในการใช้เงินค่ะ ท่านสมาชิกคะถ้าท่านต้องการมีเงิน เก็บหลังเกษียณนะคะ ที่จะมีเงินใช้จ่ายนะคะ อย่างน้อยเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทถึงท่านจะต้องเก็บเงินอย่างไรนะคะ ขั้นแรกเลยถ้าท่านฝากเงินกับ ออมทรัพย์พิเศษนะคะ ของสอพชนะคะ ท่านจะต้องฝากเงิน สามล้านหกแสนบาทนะคะหรือว่าท่านจะฝากเงินกับบัญชีออมทรัพย์อเนกประสงค์ของสอพชนะคะ ท่านจะต้องมีเงินฝากถึงหกล้านบาทนะคะ แต่ถ้าท่านออมเงินเป็นหุ้นสหกรณ์ซึ่งมีเงินปันผลอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต้องฝากเงินหุ้นนะคะ อยู่ที่สองล้านบาทนะคะ หรือว่าท่านจะฝากเงินกับ บัญชีธนาคารนะคะ ซึ่งมีดอกเบี้ยเงินฝากอยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์นะคะ ท่านจะต้องมีเงินฝากถึง ยี่สิบสี่ ล้านบาทนะคะ ท่านสมาชิกลองดูท่านเลือกดูนะคะ ท่านจะออมเงินด้วยวิธีการแบบไหนที่จะมีเงินเป็นค่าใช้จ่าย ต่อเดือน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ สำหรับผลตอบแทนจากเงินออมและเงินลงทุนนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่า passive income นะคะ ซึ่งจะมาจากไหนคะ จะมาจากเงินบำนาญแล้วก็เงินปันผลนะคะ ปันผลจากการลงหุ้นสหกรณ์ต่างๆนะคะ เงินดอกเบี้ยดอกเบี้ยธนาคารนะคะ แล้วก็ค่าเช่า ซึ่งค่าเช่าจากเกิดจากการลงทุนของพวกเรานะคะ ในการลงทุนไปนะคะ ตั้งแต่ช่วงที่เรายังทำงานอยู่นะคะ แล้วสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ จะทำให้ท่านมีความสุขสดใสในวัยเกษียณ และมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนในอนาคตค่ะ ค่ะ ทุกท่านนะคะที่ทำงานอยู่ในกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ ก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ เนื่องจากเป็นสมาชิกของสหกรณ์ออมทรัพย์ค่ะ